สวัสดีค่ะอยู่กับน้องจ๊ะจ๋ารถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะวันนี้น้องจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะวันนี้ขอเอาใจสาวกนะคะ Honda แล้วกันนะคะเป็น Honda HRV หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะปี สองพันสิบห้า ซึ่งราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะออกรถฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นสามบาทกว่าเท่านั้นนะคะใครสนใจนะคะดูรายละเอียดในคลิปเลยเดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมความสวยความเดิมกันค่ะ
ค่ะขอเอาใจสาวกนะคะ Honda HRV นะคะสำหรับใครต้องการและมองหาสีดำนะคะคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวสีรถนะคะซึ่งเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานส่วนทะเบียนนี้นะคะซึ่งเป็นทะเบียนของชลบุรีนะคะรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะไม่ว่าความเดิมภายนอกภายในนะคะตัวสีนะคะที่คุณลูกค้าจะได้ไปกับคันนี้นะคะคุณภาพคุ้มราคาคุ้มค่าแน่นอนนะคะในส่วนของสเกิร์ตนะคะก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับคนไหนที่นะมองหานะคะใครที่มองหารถนี้จริงๆนะคะน้องอาจ๋ารอสปานะคะคันนี้บอกไว้ก่อนเลยรอสปาอีกหนึ่งรอบนะคะในส่วนตัวของล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะสีอลลอยนะคะเป็นแม็กอลลอยสี two-tone นะคะรมดำกับสีสีเงินเมทัลลิกนะคะ อาร์ สิบเจ็ด นะคะในส่วนตัวของขอบแม็กนะคะได้ยางปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วก็ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะอันนี้คือเน้นสภาพเดิมนะคะลูกค้าสีรถก็เดิมทั้งคันกระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้ากันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะฟิล์มขนาด แปดสิบ รอบคันนะคะที่เปิดเป็น Smart Entry สภาพรถคันนี้นะคะรอสปาอีกหนึ่งรอบนะคะแต่น้องจ๋ามารีวิวให้ดูก่อนสำหรับใครที่ต้องการนะคะเพราะว่าสีดำนะคะน่าจะมีเข้ามาแค่คันเดียวนะคะในช่วงนี้นะคะใครเห็นใครสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กนะคะตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะคะเป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะคะแต่ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะเดิมทั้งคันนะคะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะได้สปอยเลอร์ได้กระจกนะคะไล่ฝ้านะคะด้านหลังนะคะโลโก้ Honda ชัดเจน ประตูด้านหลังนะคะนี่คือค่อนข้างกว้างนะคะภายในนะคะเบาะสามารถพับลงได้เลยนะคะในส่วนตัวของเบาะนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะเดิมๆสภาพสวยๆนะคะใครที่มองหานะคะเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่น บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะเน้นความเดิมนะคะรถคันนี้ใครต้องการรถสวยๆสภาพเดิมๆจริงนะคะติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะหรือเลื่อนเข้ามาผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะน้องจ๋าแจ้งไว้ก่อนว่ารถคันนี้นะคะรอสปาอีกหนึ่งรอบนะคะ รอสปาอีกหนึ่งรอบเพราะว่าน้องจ๋ารีบมารีวิวก่อนนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะก็ต้องรีบมารีวิวก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะคะ เอฟ ซี คนไหนรอคอยอยู่นะคะห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะเดิมมากนะคะก็เป็น Smart Entry นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะส่วนภายในนะคะก็ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ไม่ช้ำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตต่างๆนะคะน็อตเดิมๆแผงประตูดำนะคะแล้วก็เงา ไม่มีรอยชำรุดเลยไม่มีรอยเสื่อมสภาพนะคะปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกก็จะอยู่ที่แผงประตูก็จะเป็นตัวลำโพงนะคะจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มีที่วางขวดน้ำนะคะปุ่มใช้งานต่างๆนะคะปุ่ม econ ปุ่มโหมดลื่นไถลอยู่ครบพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะในส่วนตัวของพวงมาลัยจะไม่มีชำรุดไม่มีเสื่อมสภาพนะคะคอนโซลด้านหน้ากว้างใหม่นะคะสีไม่มีถลอกเลยนะคะมาพร้อม Air Auto นะคะแล้วก็ปุ่ม Engine Start เกียร์นะคะหก speed นะคะ คอนโซลตรงกลางรอขัดอ่ารอทำความสะอาดดูดฝุ่นเนาะเพราะว่ารถยังไม่ได้สปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบาะภายในสวยใหม่สภาพเดิมๆนะคะคุณลูกค้าเห็นเลยนะคะสภาพนี้นะคะน้องจ๋ามาแทนกล้องสดเลยนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะใครเห็นคลิปน้องจากคลิปนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาถามก่อนเนาะ ไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะคะก็ให้น้องจ๋านะคะ ส่งรถให้ได้แล้วก็ให้เจ้าที่ไฟแนนซ์นะคะไปหาที่บ้านได้เลย ในส่วนตัวของ แผงประตูด้านหลังก็อยู่ในสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบเลยนะคะรถไม่มีชำรุดเลยนะคะแทบจะไม่มี รอยตำหนิเลยด้วยซ้ำนะคะนี่คือรถมือสองนะคะ นี่คือรถมือสองของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งเป็นรถคัดเกรดอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะสภาพเดิมๆเนาะทุกตัวไม่มีขยับนะคะแม้กระทั่งพลาสติกรองเบาะยังไม่แกะออกเลยนะคะ เบาะไม่ช้ำนะคะสภาพสวยใหม่มากรอแค่สปาอีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะภายนอกภายในดูกว้างขวางนะคะนั่งสะดวกสบายมากเลยเขาเรียกสไตล์รถคุณหนูนั่นเองนะคะขับแล้วดูดีดูแพงนะคะสมฐานะแน่นอนนะคะสมฐานะแน่นอน อ่ะ ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะคะตามหาอยู่แล้วเป็นสีดำเงานะคะ สีดำเงาแล้วก็เดิมทั้งคันราคาดีด้วยนะคะราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าฟรีดาวน์ผ่อนที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ใครที่อยากซื้อสดนะคะก็สอบถามน้องจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้คำบริการนะคะทุกลูกค้าทุกท่านเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมกันเลยมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะเครื่องยนต์เชื้อเพลิงเดิมแน่นอนนะคะเครื่องยนต์เดิมๆ ค่อนข้างจะใหม่นะคะ Honda นะคะขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วนะคะค่า maintenance ก็ ก็จะตามนะคะสภาพเลยนะคะค่า maintenance ก็จะ แล้วแต่นะคะคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลยแล้วกันนะคะค่า maintenance ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะของ Honda นะคะแต่ว่านานๆนะคะก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะรถคันนี้นะคะหรือว่าทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะคะนานๆไม่ค่อยมีปัญหานะคะเพราะว่าเอาไปใช้งานยาวๆเลยเราไม่ได้ไปใช้แบบงานหนักนะคะเราใช้วิ่งในเมืองนะคะหรือว่าใช้ในส่วนตัวนะคะเราก็ต้องเน้นความเดิมนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็สาวกของ Honda HRV หรือว่า Honda อ่า ซี อาร์ วี นะคะ ใช้งานประจำอยู่นะคะก็ส่วนมากจะไม่มีปัญหานะคะ ส่วนมากจะไม่มีปัญหาเลยนะคะแต่ถ้ามีทีหนึ่งค่า maintenance ก็อาจจะสูงกว่าที่อื่นนิดนึงนะคะอันนี้ก็พูดตามหลักความจริงเลยนะคะแต่ว่าของเรานะคะเป็นรถมือสองเราคัดเกรดแน่นอนเราจะไม่พูดเวอร์ไม่พูด make sense นะคะเราพูดตามความจริงเลยนะคะเน้นความจริง ผู้ขายผู้ซื้อนะคะ ความจริงนะคะแล้วก็ได้งานบริการแบบประทับใจแน่นอนนะคะเราเน้นขายความเดิมนะคะสภาพเป็นยังไงเราพูดไปอย่างนั้นนะคะ แบบไหนมาเราไปแบบนั้นนะคะเน้นความเดิมเน้นสภาพเดิมนะคะที่สำคัญนะคะการันตีให้ลูกค้าทุกท่าน ได้ความจริงใจได้ความพึงพอใจและได้รถคุณภาพดีคัดเกรดแน่นอนนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะวันนี้พูดผิดพูดถูกยังไงในคลิปนอกจากขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ